ผมจะมาสอน เล่น Plane Crazy กันนะครับ ซึ่ง บางคนที่ดู tutorial มาแล้วอาจจะ พอเล่นเป็นอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่รู้เอา compressing block compress block ก็ได้ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่ามันทำยังไง ถ้า มาสอนใช้นะครับ Anchor Lock ก็คือ มันจะหมุนไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่คุณตั้งค่าไว้ ให้คุณ ดูที่ ลูกศรตรงนี้ ถ้ามันหันไปทางนี้ คุณอยากหัน ให้มันออกข้างหลัง คุณใส่ลบลงไปครับ ถ้าขี้เกียจ ลบ สมมติว่าผมจะลบเก้าสิบองศานะครับ มันหันไปทางนี้ เนี่ย หันไปทางนี้ เออใช่มันกันแหละ หันไปทางนี้ ให้มันกลับด้านเฉยๆ อ่า อันนี้ก็ง่ายๆ เข้าใจง่ายอยู่หรอก อันนี้ก็ compress block ก็ มันจะเป็นตัวบีบอัด เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณกด ไอ้ตรงเชสเนี่ย เชชชิ่งอ่ะ มันจะหายไป และทะลุได้ โชว์ให้ดูเลยครับ จะหายไปเลย นั่นน่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ เอานี่ มันหายไปเลยนะครับ เนี่ย หายไปเลย อันนี้เป็น modal lock นะครับ เอาไว้ใช้เคลื่อนที่ แล้วก็น่าจะเข้าใจง่ายอยู่ ถ้าคุณต่อเป็น หอคอย compressing lock คุณจะสามารถ ต่อเป็นแบบนี้ได้ สาเหตุที่ผมเอา Anchor Lock มาทำแบบนี้เพราะว่า มันจะไม่กิน เอฟ พี เอส คุณมาก แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ แท็ก คุณจะสามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งมันทะลุ มันทะลุได้ทุกอย่างเลย นะ มันจะสามารถทะลุได้ทุกอย่าง เพราะว่ามันล่องหน มันไม่มีอะไรกันอะ ก็ที่เหลือน่าจะ มีอะไรบ้าง อันนี้ เคลื่อนที่ นี่อะไร อันนี้เป็นอะไร พี วี พี บล็อก อันนี้ตัด อันนี้ระเบิด กลม อันนี้ระเบิดบล็อก เครื่องยิงพลุ ปืน ปืน ลาวา เครื่องยิงลาวา ล็อกเก็ต Water Jet อืม น่าจะ หลายๆคนน่าจะเข้าใจที่เหลือไปแล้วแหละครับ แค่ไหน มองหันมาก็เข้าใจอ่ะ มาเขา แคมรา นะ สำหรับคนที่ไปดูช่องต่างชาติแล้วไม่เข้าใจก็มาดูช่องนี้ได้ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็มีแค่นี้แหละครับ ก็เนี่ยคุณจะสามารถทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวเปิดโชว์เลย ผมแนะนำให้ลองไปเรื่อยๆนะครับอย่าอันนี้ อย่ายอมแพ้ง่าย กว่าผมจะทำได้แบบนี้ผมก็พยายามมานานอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับบาย